สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้านุชก็จะมาปาร์ตี้ที่นี่นะคะทุกคนค่ะ ข้างในก็ทำคลิปแบบว่าไม่มีเสียงเนาะ ป้านุชก็จะถ่ายข้างนอกนะคะทุกคนค่ะ
Deep within, here we go.
มี6ร้าน นะคะทุกคนนี้
Somehow I'm caught in the middle.
ร้านแรกนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปอีกร้าน นึงเนาะ
Is this the end? Before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean, so helpless. Reaching for our moments miles above. Just lead me on. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
อันนี้ก็ร้านที่สองนะคะทุกคนค่ะ หาร้านที่สองเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเข้าไปเลยนะคะทุกคน อ่ะอยู่โอเพ่น นี่ร้านที่สองนะคะ
Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other.
อร่อย
Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine.
มาหลับพัก แอปนัมเบอร์ โอ้หมอ
Diving in to all this endless space.
อันนี้โอเค
Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
ตอนนี้ก็มาถึงร้านที่สามแล้วนะคะทุกคนจ๋าร้านอาหารที่สามเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในเลยนะคะทุกคนค่ะตามมาจ้าตามมาจ้า ไป ก็ โอเคโรลันทิตาเฮ โรลันทิตาเฮ นี่ก็ ร้านที่สี่เลยนะคะทุกคนร้านที่สี่แล้วนะเข้าไปเลยนะคะทุกคนตามมาจ้า
Escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
โอ้ช็อกโก
Swimming in this deep, deep blue.
Number 5 อันนี้ก็เป็นร้านที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะร้านอาหารเนาะเดี๋ยวป้านุชก็จะพาเข้าไปทานเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ร้านที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนดูนะคะ ร้านอาหารร้านที่ห้าแล้วเนาะ ตอนนี้ร้านที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนป้านุชมาร้านอาหาร ร้านที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ ทุกคนจ๋าไปต่อร้านที่หกนะคะ แต่ต้องไปที่รถก่อนเนาะทุกคนค่ะตอนนี้ก็จะเดินย่อยๆอาหารไปนะคะ ทุกคนค่ะไป go ทำอะไรละโอเคเย็นป้า little here
Our moments miles above. I just need one.
<laughs>
Diving
There, take the flower. Ah, flower you stay outside there.
See you, sweet
Beautiful.
A lovely start, but letting go's the hardest part.
อือหื อ
Swimming in this deep, deep blue.
ไปต่อร้านที่หกนะคะทุกคน อันนี้ร้านที่หกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ จะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมาก <laughs> Very much. <laughs>
Hold my breath, looking up.
อันนี้ร้านที่หกนะคะทุกคน ก็จะ
Catch a glimpse
ร้านที่หกนี่คือหยุดแล้วนะคะ ทุกคน จะกลับบ้านแล้วเนาะ
again. Sinking
นี่นะคะ ทุกคน
back on the shore,
<laughs> นี่
one foot in front of the
ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จกันแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็สองตายายเนาะก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เย็นเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เกือบบ่าย 3เลยนะคะ บ่าย 2:41 นาทีมาตั้งแต่เที่ยงนะคะ ทุกคน ร้านอาหารหกร้านนะคะ ทุกคนจ๋าหกร้านเนาะโอ้โห ท้องป้านุชแทบแตกเลยทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้กลับ <laughs> บ้านแล้ว ไม่ไหวเข้าห้องน้ำสองรอบเลยอะ <laughs> ทุกคนนะก็เหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่ต์อะทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่เนาะต้องหกร้านเนาะชิมทานร้านนู้นแล้วก็มาร้านนี้ร้านนั้นรอบไปหมดเลยนะคะ ทุกคนหกร้านกว่าจะครบเนาะนานๆทีเนาะทุกคนค่ะเขาก็จะพามาอย่างนี้สักทีเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ รถเริ่มติดแล้วนะเนี่ย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ